สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกรงนกแบบมีล้อเลื่อนกันนะคะ อุปกรณ์นะคะก็มี นี่นะ มีลูกล้อเราจะทำล้อเลื่อนด้วย แล้วก็มีตะแกรงเหล็กนะคะ 2 แพ็คนะ แพ็คละ 190 บาท นะคะ แล้วก็จะใส่ถาดรองด้วยนะคะ ถาดรอง 2 ใบนะ แล้วก็ล็อกล้อ ลูกล้อ 4 ล้อนะคะ แล้วก็มีสายรัดนะ อุปกรณ์มีแค่นี้ เราก็เริ่ม ปูนะคะ ก็จะเอา ตะแกรงมาต่อกันเป็นพื้นเนี่ยนะคะ 2 แผ่นนะ ตามแนวยาว แล้วก็แนวตั้ง ก็มี 1 แผ่นนะคะ แล้วก็ด้านข้าง ด้านหลังเนี่ย ก็จะทำทั้งหมด 3 แผ่นนะคะ แล้วก็ประกอบเลย แล้วก็ใช้สายรัดรัดได้เลยนะ ให้มันแน่นนะคะ นี่ก็เสร็จ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้าง ทีนี้ก็จะเหลือด้านบนกับด้านหน้านะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะ ก็ทำประตูปิดเปิดนะคะ ไว้ใส่อาหารนกนะ นี่นะคะ ประตูปิดเปิด เอาไว้ใส่อาหารนก เรามาประกอบลูกล้อนะคะ ก็สายรัดร้อยเข้าไปใน ล้อนะ เขาจะมี รู ให้ใส่นะคะ เขาไว้ใส่สกรูแหละ แต่เรา ใช้เป็นเหล็ก เราก็เลยใช้สายรัดรัด ทั้งหมด 4 ล้อนะ ก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะคะ เวลาเรา จะย้ายสถานที่นกนะ จะ เลื่อนไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นนะคะ ส่วนตะแกรงเราสามารถใช้ลวดร้อยห้อยขึ้นข้างบนได้นะ เวลากลางคืนนะคะ กันพวก หนู หรือว่าสัตว์ร้ายที่มันจะมากินนกเรานะ นี่ก็เลื่อนได้เห็นไหมคะ แล้วก็เอานกไปใส่ได้เลย นี่นะ นก 8 ตัวนะคะ ก็สถานที่ก็จะกว้างขึ้นนะ เขาก็จะได้บินได้เยอะขึ้น นี่ สามารถย้ายไปไว้ ที่ไหนก็ได้นะ เพราะเรามีล้อเลื่อนแล้วนะคะ สะดวกเบาแรงนะคะ งบประมาณทั้งหมดก็ เท่าไหร่นะ 400 500 500 กว่าบาทนะ หมดเนี่ยนะคะ รวมถาดรองนะคะ ขอบคุณค่ะ